ใครอะหนุ่มน้อยหล่อเหลาไม่เบาเลยเนาะ ตามข้ากลับไปเป็นสามีหัวหน้าโจรเถอะนะมามามาแล้วมาแล้วไม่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 คือไม่ข้าคือ
ท่านหญิงรองท่านใส่ความองค์หญิงสามแบบนี้ได้ยังไง นางเห็นท่านชอบท่านชายหานเลยให้ข้าน้อยจับท่านขังในหลุมพรางค่อยนำท่านชายหานไปช่วยอยากจับคู่ให้ทั้งสองพูดไปแล้วก็ทำเพื่อท่าน ไม่มีเจตนาทำร้ายท่านแน่นอน
แต่เจ้ากำลังทำร้ายข้าพูดสละอิดยิบเลยจะบอกว่าข้าไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ
ข้าน้อยไม่อาจทนดูท่านหญิงรองเข้าใจท่านผิด
นี่หนักเลยแหละ
ที่ท่านพูดหมายความว่า เขาพูดทั้งหมดเป็นจริง
คือ
เฉินเชียนเชียน
จ๋า
เมื่อก่อนข้าคิดว่าท่านแค่เอาแต่ใจ แต่ตอนนี้ดูท่า ท่านยังไร้หัวใจด้วย
คือ พี่รองอย่าโทษข้าเลยนะข้า
ข้าไม่โทษเจ้า ข้าต้องขอบใจเจ้าด้วยซ้ำน้องสามหากมีใจยกท่านชายหานให้ข้าจริง ทำเรื่องพวกนี้มากหน่อย พอเจ้าทำบ่อยครั้งเขาก็จะเลิกคิดถึงเจ้าเอง
โอ้ย
เป็นสำออย
แกะแล้วนะ
ท่านชายหาน นี่คือยาสมานแผลที่นำมาจากเมืองฮวาหยวนข้าช่วยท่านชายทำแผลเองนะ เชียนเชียนก่อเรื่องจะเป็นนิสัยท่านชายอย่าเก็บใส่ใจเลย เมืองฮวาหยวนของเราแต่ไหนแต่ไรสตรีเป็นใหญ่ ในสายตาเชียนเชียนท่านไม่ต่างกับของเล่นชิ้นใหม่ของนาง ไม่อยากได้แล้วก็ให้คนอื่น ท่านชายทำใจเถอะ
ท่านหญิงรองช่างเอาใจใส่ไม่เหมือนเจ้าเมืองน้อย
นะนินทาระยะเผาขนเหรอ
ไปจี เจ้าเมืองน้อยมาทำไม
ท่านชายเจ็บตัวเพราะข้าข้าตั้งใจเอายามาให้ท่านนะ
เจ้าเมืองน้อยเกรงใจ
เจ้าเมืองน้อยรอด้วย
นี้ข้าวู่วาม ข้ากลับก่อนนะ
ขอบคุณท่านหญิงรอง
ปากบอกว่าโกรธแต่การกระทำไม่ใช่เลยแค่ใส่ยาต้องตัวติดกันขนาดนี้ใช่เหรอบอกว่าข้าไร้หัวใจหัวใจของข้าทั้งดวงเอามาช่วยเขาจีบชูชูหมดแล้วคนเขียนบทก็คือแพ้รับบาปตัวละครที่ข้าเขียนเองยังจะมาบ่นข้าอีก โอ้ยใจไม่ทัน โมโหมาก
เจ้าสูจืออิงนั่น บาดเจ็บตอนไหนกัน
ข้าน้อยว่าเขาแสร้งทำ ทำไมเจ้าเมืองน้อยยังปกป้องเขา
จับตาดูไว้ ข้าจะคอยดู เผยเหิงส่งคนแบบนี้มาอยู่ข้างกายเชียนเชียน มีแผนการอะไรกันแน่
ขอรับ
โรงเตียม
จือรุ่ยจุดดอกไม้ไฟขอความช่วยเหลือเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ทำไงดี
มาแล้วแต่ว่ามันชุ่มไปด้วยน้ำเลย
จบเฮแน่
องค์หญิงสาม คราวนี้ ไม่มีคนช่วยท่านได้แล้ว
ข้ารู้แล้วไม่ต้องย้ำ
<laughs>
รายงาน ท่านชายสายสืบรายงานว่า เมิ่งกั้วนำคนผ่านจุดซุ่มโจมตีท่านหญิงรองตรงเข้าค่ายทหารแล้ว
ฮะ
แย่แล้ว
ไป
เจ้า
เจ้าเมืองน้อยถูกเมิ่งกั้วจับตัวไปแล้ว
เฉินเชียนเชียน
ใครกล้ามาบุกเขาไว้มัง
ไปเลยไปเลย
ใครบุกเขาไว้มังของข้าเรียกไอ้คนบงการออกมา
ด้านนี้
นี่เหรอ
ชี้ให้ถูก
เจ้าเมืองน้อยเจ้าเมืองน้อยเป็นอะไรไหมขอรับมีอะไรสึกหรอไหม
เจ้าเมืองน้อยเจ้าเมืองน้อยอะไรเหรอตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้าใหญ่แห่งเขาไว้เมืองไม่ใช่เจ้าเมืองน้อยเจ้าเมืองน้อยให้ฉูฉูเป็นโน่นให้ฉูฉูเป็น
เจ้าเมืองน้อยอย่าพูดจาเหลวไหลไม่เอาไม่พูด
จะหลบไปซะ หลบไปรำคาญ
เมาแอเลย
ค่ะ เป็นลูกพี่แห่งเขาไว้มังไม่กลัวใครหน้าไหน
เฉินเชียนเชียน ท่านยังจำได้ไหมว่ามาปราบโจร
ใครอะหนุ่มน้อยหล่อเหลาไม่เบาเลยเนาะ ตามข้ากลับไปเป็นสามีหัวหน้าโจรเถอะนะมามามาแล้วมาแล้ว
โอ้ยอย่าพูดแบบนั้นโอ้โหปากเลยนั่นนี่คือสามีท่าน
เฮ้ย
เป็นไงได้สติยัง
จริงนี่ ข้ามีสามีหล่อขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ได้มาตอนไหนเนี่ยได้มายังไงยังไม่รู้ตัวเลย
สักพักแล้วแต่ว่าท่านแย่งมา
แย่งมาเหรอ
ใช่
ดี
โอ้เซอีกรอบ
ข้าแย่งอีกรอบแล้วกันขอตรวจสอบสินค้าหน่อยตรงนี้มีกล้ามกี่มัดอะ
โอ้โหดูจิ้มคนนะไม่ใช่หมาเน่า
กล้ามท้องนี่แน่นดีเนาะ จึ๊บ
ไม่มีสติเลยนี่เจ้าเมืองน้อยกลับไปค่อยคุยกันมีอะไรกลับไปค่อยคุย
จับทำไมล่ะ
เชื่อข้า
หันไปให้หมด
เอ้ยพวกเจ้าก็เลิกดูได้แล้วหันไป
เลิกเล่นเถอะ กลับไปกับข้า
อาชิบ อาชิบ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  ทัน
เล่นเป็น
จะบอกให้นะ ท่านหน้าตาเหมือนคนคนหนึ่งมาก แต่เขาคนนั้นเคยบอกว่าจะปกป้องข้าตลอดไปแต่ถึงเวลาหน้าสิวหน้าขวานเขาโกรธข้าแล้วยังเอาโจรภูเขามาขู่ข้าอีก สุดท้ายก็ทิ้งข้าเอาไว้ในค่ายคนเดียว
ข้าไม่ดีเอง แต่ว่าข้าก็มาแล้วไง
หานซั่วเนี่ย ทำไมเพิ่งมา ทำไมเพิ่งมา ข้ากลัวจะตายอยู่แล้วก็เกือบท่านดูดาบยักษ์พวกเขาท่านดูดาบยักษ์พวกเขาใหญ่ขนาดนั้นนะคะกลัว
พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องข้าผิดเองถ้าจะตบตีข้าด่าทอข้ายังไงก็ได้อะ
แต่ท่านเป็นของนางเอก ทำอะไร
โอ้ย
ท่านชายคนพวกนี้ทำยังไงดี
ในเมื่อพวกเจ้ายืนยันว่าเชียนเชียนเป็นหัวหน้าใหญ่ งั้นก็กลับค่ายกับนางต่อไปทุกคนบนเขาเว่ยเมิงเป็นคนของเจ้าเมืองน้อยทำประโยชน์ให้นางหลังกลับถึงเมืองฮัวหยวนห้ามละเลยกฎหมาย ผู้ขัดคำสั่ง ลงโทษตามวินัยทหาร
เอางั้นเหรอ
งานกล่อยเลย
ไปเด้
ไปเถอะตามหัวหน้าใหญ่ไป
ไป